มีแต่ก็ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ตอนนี้สาวๆ ก็กำลังถ่ายรูปนะทุกคน คือแบบเพิ่นกำลัง สบายดี สบายดีเด้ สวัสดี FC ฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิพาทุกคน มีน้องน้อยมานี่แล้วก็น้องบุญมี คือเฮาสิพาทุกคนมาเที่ยวสวนรถไฟ ว้า ดอกทานตะวันงามแฮงทุกคน ป๊าดเตอ ทุ่งทานตะวัน ป๊าด ป๊าดเตอ ว่าซั่น สวยมากๆ ค่ะ ดูสิ ว้าว ป๊า สวยมากเลยค่ะ <gasps> ฮาย ทุกคน คือแบบว่าวิวสวยมากๆ เลยค่ะ อุ๊ย ทุกคน คือแบบวิวสวยโคตรๆ เลยหั้นนะ แบบ ป๊า สุดๆ เลย ดอกทานตะวันกำลังบาน ว้าว สวยมากๆ ค่ะ เต็มไปด้วยดอกทานตะวัน สวยจริงๆ ว้าว เดี๋ยวมาสิให้เบิ่ง ฟู ทุกคน งามขนาด คือวิวตอนนี้ก็คือวิวแบบโคตรงามเลย สวนรถไฟ ที่นี่คือสวนรถไฟ ดอกทานตะวันมันเหี่ยวแล้วเนาะ ช่วงนี้ เข้ามาบ่ทันช่วงแบบมันกำลังบาน อู้ สวยจริงๆ ค่ะทุกคน สวยมากๆ ดูสิ เฮ้ย ไม่อยากกลับเลย ใครจะมา มาได้ค่ะ สวยมากๆ ว้าย ไม่อยากกลับเลย ตอนนี้สาวๆก็กำลังถ่ายรูปเนาะทุกคน คือแบบสุเพิ่นกำลัง ถ่ายรูปกับดอกทานตะวัน อุ๊ย บ่มีว่านไปถ่ายรูปเอ้ยดีกว่าทางไหน
ทางไหน
นี่ค่ะ วิวสวย วิวงามแฮงทุกคน ว้าว สวนรถไฟ วิวโคตรๆงามเลย ว้าย ซึ่งตอนนี้บรรยากาศประมาณ 4:30 เนาะทุกคน ว้าว สวยมากๆ สีให้เบิ่งใกล้ๆ ว้าว ทุกคน คือแบบว่า ไทยแน่ เบิ่งแม่ทุกคน คือแบบวิวโคตรงามเลย ทางนี้จะเป็นดอกทานตะวันที่ พันเตี้ยเนาะ คนมาเที่ยวเยอะมากเลยค่ะ วิวโคตรๆสวย <laughs> ทำไมมันหันหน้าหนีอ่ะ ว้าว ดอกทานตะวัน สวยมากๆค่ะ ไม่อยากกลับแล้ว ใครที่คิดอยากสิมาเนาะ อาทิตย์นี้ยังทันอยู่ เพราะว่ามันบ่ทันได้เหี่ยว เบิด ว้าว ว้าว สวยจริงๆ ทุ่งดอกทานตะวัน แถวนี้ก็จะเป็นสะพานให้เราย่างเลาะเบิ่ง สิมีหนองบัว ว้าว สวยจริงๆค่ะ เขามาถ่ายรูป วิวโคตรๆได้เลยเนาะ คนหลาย คนหลายแฮงพี่น้อง ว้ายสองคนนี่บ่ไปไสอยู่แต่บ่อนเก่าจ้า สวยขนาดเลย
ไปเด้อ
เฮ้ย
<laughs> ด่าได้ไหน
จากมาถ่าย ทุกคนเราสิพาไปเบิ่งกันสวนภาคกลางเนาะ แบบบรรยากาศได้เลย
ตกขว
สวยแฮง เยี่ยมเลยนะ ถ้ามีลงลงกันได้
ลงไปยัง
มาย่างชมวิว อุ้ยแจ้งอยู่บ่
แจง
งามขนาดเลยทุกคน คือเข้ามาช่วงนี้เนาะก็คือแบบ ดอกไม้เพิ่นแบบเหี่ยวเนาะ
<laughs>
เด้ หาวเบิดเลย ว้าวสวยจริงๆอ่ะ อุ้ยดอกใหญ่ๆแฮง โอ้ดอกใหญ่ๆแฮงอีหลี มาเป็นดอกไม้ ดอกใหญ่ๆๆๆ
เพียง <laughs> เพลง
ไปย่างมาทุกคนเฮาสิพาเลาะรอบสุดท้าย ดอกตะเวน บ่แม่นดอกทานตะวัน
<laughs>
มันคือดอกตะเวน ว้าย เฮาสิพาย่างวนกลับเนาะ สวยแฮง คือคนจับกล้องก็อยากถ่ายรูปแล้วเนาะทุกคนเนาะ ให้เฮานี่จอบเข้า โอ้ย สวยแฮงเลยทุกคน
ไปปองไปใส่แหละ
ไป ย่างไปหาปอง
ถูแล้วนั่งอยู่เหรอ
คือแบบงามแฮงเลย งามโคตรๆ เลย ว้าว สวยจังเลยอะ ถ้าแม่นเฮามาตอนมันอีหยังก็ มันกำลังบานคือสิงามเนาะ บ่มี
มีแต่ก็อยู่ <laughs> ตายไม่แล้ว เขา
ทุกคนคือแบบสวยแฮง ป๊าด สวยอีหลีหรอ ไม่อยากกลับเลยค่ะตอนนี้ ตอนนี้เราไม่อยากกลับเลยอะ สวยมาก มันจะยังฮ้องแบบดังๆ ตะโกน สวยจริงๆ ค่ะ โอ้ สวย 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 สวยมากค่ะ สวยมาก ถ่ายให้นะแม่
กล้องหน้า
กล้องหลังก็งาม
บ่เห็น
อุ้ย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม คือเฮาสิพาชมสวนอันรถไฟแบบจุกๆ เนาะ สวนดอกตะเวนหรือว่าดอกทานตะวัน ป๊าด สวยจริงๆ ครับ ทุกคน สวยแบบเวอร์วังอลังการ สวยแบบ โอ้ บ่จักแบบสิสวยเลย คือสวยแฮง ว้าว ดูสิคะทุกคน สวยมาก สวยจริงๆ สำหรับคลิปพาเที่ยวสวนรถไฟเนาะทุกคนก็ขอจบลงเพียงส่ำนี้ เฮาก็สิกลับแล้วเนาะ คือแบบเฮาอยากบอกว่าสวนรถไฟคือแบบงามแฮงกับแบบดอกตะเวนดอกทานตะวันเนาะคือสวยแฮงป๊าเบิ่งเนี่ยทุกคน สิ่งใดก็ฝากทุกคน กดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้แก่ช่องนกสาวลาวเซโนแหน่เด้อบ๊ายบาย คืออยากบอกว่าสวนรถไฟหรือว่าสวนดอกทานตะวันสวยแฮงบ๊ายบาย งามขนาด